คุณได้ไปต่อแน่นอนครับ คุณกษะยังรักคุณเมย์เหรอคะ คนอีสานนี่ดีทุกคนเลยปะ เอาดีๆ หน้าตาแบบนี้กลับบ้านนอกไม่ได้หรอก <laughs> ตาแดงๆ อย่านะ ตาผมเริ่มหายแดงแล้วนะ เอ็นดูพี่มากๆ ตาตาแดงร้องไห้ทำไม ก็ร้องไห้เพราะไม่มีคนดูนี่แหละครับ ดูละครสนุกมากจากไทยค่ะ ใจผม ใจผมแตกสลาย แตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง และแต่ละเสี่ยงเสี่ยงก็เป็นชิ้นชิ้น และแต่ละชิ้นชิ้นหรือจำไม่ได้อ่ะ หัวใจของผมมัน มันแตก มันแหลกสลายเป็นเสี่ยงชิ้นชิ้นเหรอ มันแหลกสลาย ใครใครพิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากเล่น พิมพ์ให้หน่อย โดนยูโรตก ช่วยปั่นทวิตกันต่อครับ ฉันจะดูคนหล่อต่อไปนะ โดนพี่ยูโรตกแล้วกลับเมืองจีนไม่ได้แล้ว เอ้าทำไมอ่ะ เมื่อกี้เห็นพี่เข้มหัสวีสวัสดีนะครับ พี่เข้มหัสวีถ่ายละครหรือเปล่า <coughs> สวัสดีพี่เข้มนะครับ เสียงอหย่างเนาะ อยากท้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ พี่โรอยู่ไหนครับวันนี้อยู่ อยู่วัดครับ ปกป้องนางเอกตลอดไป เลยหล่อสุด หัวใจของผมมันแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง ห้ามุง ไม่ใช่เอายาวๆสิ ยาวๆที่มัน ที่มันจะบอกว่าอะไรนะ หัวใจของผมมันแตกสลายเป็นเสียงเสียงและแต่ละสิ่งเสียงก็แตกสลายออกไปเป็นชิ้นๆและแต่ละชิ้น และแต่ละชิ้นก็เป็นเป็นยูโรบวชยังยังไม่ได้บวชเลยครับ นี่ไงมาแล้ว ใจผมสลายฮามุง ฮามุงคืออะไร ใจใจผมสลายฮามุงหัวใจ ผมแตกสลายเป็นล้านล้านชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง แล้วในที่สุด ใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงก็ถูกบดละเอียดจนกลายเป็นผุยผงหมดเลยตอนนี้หัวใจผม ได้กลายเป็น ก้อนฝุ่นไปหมดแล้วฮะ ยังจำบทไม่ได้เลย แล้วตอนนี้หัวใจของผม ก็เป็นก้อนฝุ่นไปหมดแล้วฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ จี้ส่งบทมาให้ผมนะฮะ ชอบบทบาทแบบนี้ของยูโรมาก พี่ยูโรพูดเบาจังเหมือนจะร้องไห้ มุงคือตัวละคร มันคือเรื่องอะไรอะครับ โอ้ยน้อง น้องคลิปลูกพระเอก ไว้ฮึบ เมื่อ เมื่อติดละครไม่อยู่มาก แล้วก็ติดที่อยู่มากโคตรเท่หล่อเบอร์ I love thank you ใครเป็นพ่อลูกพุนคะ ผมเนี่ยแหละเป็นพ่อลูกพุน หรือเปล่า หรือเปล่า ผมเป็นพ่อลูกพุนหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเป็นพ่อของลูกพุนนะครับ ก็ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับ บางคนไปอ่านใน ใน ในนิยายมาเนี่ย ก็อาจจะรู้ว่าใครเป็นพ่อ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในนิยายกับในโทรทัศน์มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ลุ้นกันไปนะครับ เรื่องซาวเดอร์ หนังอีสานนะครับซาวเดอร์ ซาวแปลว่าอะไรรู้ไหม ซาวมีสองความหมาย ซาวอันที่หนึ่งแปลว่ายี่สิบบาท ซาวอันที่สองแปลว่า สัมผัส นะครับซาวสัมผัส เดอร์หรือว่ายี่สิบบาทเดอร์นะครับภาษาอีสานวันนี้จากยูโรยศวรรธน์นะครับนะ พี่บอมหรือเปล่า ไปมาไปสองทุ่มครึ่งเลยได้ไหม การ์ตูนซาวเดอร์ อ๋อ อ๋อชาวชาวชอช้างปะโถนึกว่าซอโซ่ ต้องหอหนูนี่อีกแล้ว แพ้รอยยิ้มนะครับยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเองร้องเพลงไม่ได้นะครับถือศีลนะครับ อยู่บ้าอะเธอ มันเป็นการ์ตูนค่ะพี่ยูโร พี่คะบอกหวยหน่อย ยายของลูกพุน <laughs> นะ พี่เติ้ลเปลี่ยนบทเหรอ มันเปลี่ยนให้มันมีความสนุกครับผม ให้มันน่าติดตามนะครับแต่ผมไม่สปอยนะครับ ถ้าอยากรู้ไดเรกไปหาคนนี้เลยครับบีชิโนริเลยครับ เนี่ย คนนี้เขาเป็นคนควบคุม การตัดต่อทั้งหมดนะครับ หนังอีสานสูหัวเด้อ ชวนอ้ายเข้มหน่อย พี่ถือศีลกี่วันสี่คืนครับ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา คืนนี้เจอกันนะ เจอกันครับสองทุ่มครึ่ง กี่วันถึงจะกลับบ้านเหรอพี่โย พรุ่งนี้ครับ ยูโรนอนวัดฝันให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ ฉันเป็นเมียคุณเฉลิม ถ่ายแล้ว เวลายูโรยิ้มโลกสดใสมากครับ ความรู้สึกเป็นยังไง โดนด่าว่าเป็นลูกเมียน้อย ก็น่าจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ไม่โอเคครับ จะดูให้ได้ทุกตอนเลยค่ะหมด ตั้งใจดูซีรีส์เกาหลี แต่ติดคุณกษะไปแล้ว เว้าอีสานให้ฟังแหน่ สิฟังอิหยังล่ะครับ หึ สิให้เว้าอิหยังล่ะ คือสามตัวตรงๆเลยเด้อ อย่าบอกแฟนคลับ ด่าเรื่องตัด อย่าบอกเขาเดี๋ยวเขา เดี๋ยวแฟนคลับด่าเรื่องตัดเบรก การที่ตัดเบรกทำให้น่าติดตามก็คุณบีชิโนรินี่แหละครับ กำลังจะ อื้อหือ ตัดเบรกซะแล้ว บีชิโนริเลยนะครับ <laughs> อ๋อ สวัสดีนางเอกของผมอีกคนนึงนะครับ สวัสดีคุณทิสาวาริทิสานะครับ พี่ยูโรพรุ่งนี้หนูสิบ ขอ กำลังใจหน่อย ดูทุกตอนเลยค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆ พี่น่ารักมาก มีคนมาถือศีลเยอะไหม ไม่มีครับ มีผมคนเดียวครับ พูดบทมุงเป็นอีสาน ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปทำใน ติ๊กต็อก ผมเลย เป็นภาษาอีสาน หัวใหญ่แตกสลายเป็นเสียงเสียง และแต่ละสิ้นเป็นล้านล้านสิ้น อหย่างสักอย่าง <laughs> น้องยูหล่อกระชากใจอยากเป็นทาง สวัสดีค่ะคุณยูโร สวัสดีค่ะคุณทิสาวาริทิสา ถามหน่อยได้ไหม ทำไมไก่ชอบขันกะละมังไม่ใช่สเปคเหรอ อหย่าง ไก่ ไก่ชอบขัน เอ๊ะ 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 กะละมัง ขันเอาไว้ตักน้ำ ไม่ทราบเหมือนกันครับ พี่โรหนูต้องเรียนออนไลน์หน่อย ขอกำลังใจหนูสู้ๆนะครับ คุณเฉิด ใช่ครับ คุณเฉิด แห่งเข็มซ่อนปลาย งูน่ารักมากเวลาพูดอีสาน น้องทิสา ติดแล้วคุณสังจริงๆแล้ว จริงๆ จริงตอนแบบกำลังลุ้นโฆษณามา และไม่ใช่แป๊บเดียวโคตรนาน <laughs> ทำไมไม่ทันมุกเอาใหม่ เมื่อไหร่ จะได้ดูเฮลโลซุปตาคะ อีกสามอาทิตย์มั้งครับ TikTok พี่ชื่ออะไร ยูโรยศวรรธน์ ครับ น้องแทนคชาหล่อมาก หล่อครับ น้องเล่นเรื่องแรกด้วย เก่งมากๆเลย เป็นกำลังใจให้น้องด้วย พี่ยูโรใช้แปรงสีฟันอะไรทำไมหล่อจังอะ พี่ยูโรมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง มีสามีชั่วคืนครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ถ่ายเข็มซ่อนปลายอยู่ครับ กับคุณทิสาเมื่อกี้นี้ แล้วก็มี ซีรีส์อีสานนะครับ ไทยบ้านคึกคักมนรักอบตนะครับ ทาง วี ที วี นะครับ เลขสองคิวนะครับ ปกติเวลานี้ดูข่าวมี สามีชั่วคืนคือติดเลย นักแสดงเก่งกันหมดพระเอกหล่อฟินเลย ขอบคุณครับ กษากับยูโรมีนิสัยเหมือนกันตรงไหนไหม ไม่มีครับ กษามันแอค กษามันแอคอาร์ตครับผม ผมไม่ได้เป็นคนแอคอาร์ตแบบนั้นนะครับ อิชาพิงพลอย ตกหลุมรักลูกพุนมาก ลูกพุนก็น่ารัก ยูโรไปถ่ายซีรีส์วันไหนคะ พี่ยูโรกินข้าวหรือยัง พี่ยูโรนายกอบตหรือเปล่า พี่ยูโร เป็นนายกอบต <laughs> ไม่ได้เป็นครับ อยู่วัดกี่วันครับ สี่วัน เดี๋ยวผมไปแล้วนะ ใกล้บ่ายสามแล้ว เข้ามาคุยกัน คืนนี้เจอกันนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ไปต่อด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ บ๊ายบาย